พี่พี่บอมพี่แอมพี่ปุ้มพี่พลนะครับ อ่า พี่เอ พี่ตุนะครับแล้วก็พี่ปองนะครับผม
โอเคครับ
ครับ ครับ
ขี่สนุกนะครับ change เกียร์ ให้เวลา engine ของเครื่องยนต์นิดนึงครับถ้ามีอาการลื่นได้นะครับผมพี่บอมไปแล้วครับตอนนี้
อ้าวเจอกันอีกรอบหนึ่งครับพี่
โอเค เป็นไงบ้างครับ
ผมเปลี่ยนชุดแล้วรีบฝนตกนะครับต้องวันนี้ขอบคุณพี่เต่าทูฟาสด้วย
อ่า อ่าฮะ
มาช่วยถือกล้องให้
ใช่ใช่
อาศัยเข้าไปทั่วครับ
ก็
<laughs> นะครับ อ่ะ วันนี้ ฝนตกจริงๆอ่ะฝนตกมาสามวันแล้ว
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะครับวันนี้เป็นวันที่เบาที่สุดในวันที่เราขี่นะครับในสนามช้างอ่ะโอเคเมื่อฝนตกปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเลยที่ผมทำกับตัวเองก็คือ
ใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนวิธีการขี่รถ
อืมแน่นอนที่สุดเลย
เราจะขี่แบบถนนแห้งไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับ
คือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนวันนี้เราขี่กันสองรอบ
สองรอบ
นะครับรอบละสิบห้านาที
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงที่เราขี่ช่วงเช้าอ่ะมันเป็นช่วงที่ฝนยังลงกระหน่ำอยู่เลย
ฝนยังลงอยู่นะครับ
นะครับ แล้วแล้วอย่างที่ป้าบอกแน่นอนว่าเราจะขี่แบบโอ้โหเข้า line racing แบบเต็มๆเนี่ย
ไม่ได้เพราะว่า อันดับแรกคือจุดยกเราต้องยกยก
เพื่อ
เผื่อ
อ่าจะ
เผื่อเผื่อมากกว่าเดิมเผื่อมากกว่าลายแห้ง
ใช่ ใช่
เอ่อวิธีการเข้าโค้ง
อ่าการใช้คันเร่ง
ครับ
ก็ใช้เบาลง
ใช้เบาลงเบรก
ใช้เบรกก็เบาลง
ถึงจะมี
นะครับ
slipper clutch แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ change เกียร์ปึ้ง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 รวบหรือรวบเกียร์
อ่าฮะ ใช่
ควรจะให้เครื่องยนต์ได้มีจังหวะได้
ใช่
หายใจบ้าง
ใช่
นะครับแล้วก็ track อย่างเงี้ยโอกาสที่ถ้าเกิดมันรวบเกียร์ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุมรถไม่อยู่เนี่ยโอกาสที่
จะเกิดอุบัติเหตุมันง่าย
มันมันง่ายนะครับก็ขี่แบบ soft ๆดีกว่านะครับ
นะ อ่า แล้วก็ประกอบกับว่าเราเองก็ มาเริ่มทำความคุ้นเคยกับสนามด้วยนะครับกับลายสนามกับอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับก็คือนั่นเป็นวิธีการขี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำก็คือ พยายามเข้าโค้งพยายามตั้งรถให้ตรงไว้ก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าใช้ตัวเนี่ย โยกออก
อ่าฮะ
ตามที่พี่เป็ด
อ่าที่ที่
ได้บอกไว้แต่ว่าวิธีเนี้ย
ใช่
ผมลองนี่พี่ กริปรถ
อือฮึ
ก็คือใช้ท่อนล่างเนี่ย
อ่า ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
ล็อกรถ ให้ ล็อกรถนะครับเข่าหนีบถังไว้เลย
อ่าฮะ
นะครับเท้า อ่ะผมขออนุญาตนิดนึงครับ
อ่าฮะ
โอ้ เท้ามันอาจจะต้องอยู่อย่างนี้
ใช่
ใช้ตัวโยกออกมาแทน
ใช่ ใช่
นะครับนี่คือวิธีการขี่ของผม
ด้วยความที่เชฟของรถเนี่ยถูกออกแบบมานะครับช่วงเว้าช่วงนี้
ครับอย่างเงี้ย
มันทำให้เราสามารถที่จะเข่าเนี่ยล็อกแล้วอยู่ทันทีได้ทันทีเลยแล้ว
ครับ เราจะ
ทำให้คุมรถได้ง่ายมาก
ครับ
นะครับ
นะครับมันก็เลยแล้วก็ใช้ตัวโยกเอาอันนี้เป็นวิธีการขี่ในในแท็กเปียก
ใช่ อ่าฮะ
ของพวกเราก่อน
ส่วน ของพี่ในช่วงแรกเนี่ยบอกเลยว่าใช้ line safety อ่าคือเราตอนที่ออกไปขี่เนี่ยฝนมันลงเยอะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเราไม่สามารถที่จะโอ้โหใช้ performance ของรถทั้งหมดได้ใช่ไหมก็ขี่อ่ะ
ครับ
line safety ดูจังหวะรถดูอะไรไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอมารอบสองตอนบ่ายครับ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับพอฝนเริ่มซาเม็ดลงนะครับถึง track จะเปียกอยู่แต่ด้วยที่บอกว่าสรีระ shape ของรถเนี่ยที่เป้าขี่ที่บอกเมื่อกี้คือมันหนีบรถง่าย
ครับ
พอหนีบรถง่ายปุ๊บเนี่ยเราคุมรถง่ายทำให้เรามีความมั่นใจในการเปิดคันเร่งมากขึ้นนะครับเข้าลึกขึ้น
ใช่ ครับ
ใช้เบรกหนักขึ้น
ใช่
ใช้เกียร์ชิดขึ้น
ใช่
นะ
นะครับ
มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า YZF R seven เนี่ยถูกออกแบบมาให้ ขับขี่ในรอบกลางๆได้อย่างสนุก
เออ
เพราะว่าที่ขี่ไปเมื่อรอบสองเนี่ยใช้เกียร์สาม สี่ ห้า
ครับ
ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับมันก็ control รถง่ายโอ้โห
ฮะ
บอกเลยว่าใครที่ขับ อาร์ สาม อยู่อ่ะ
นะ
ใครที่ขับ อาร์สามอยู่อ่ะ
ยิ้มหวานเลยนะรูปปากเลยว้าว
โอ้โห ปีนขึ้นมาอีกนิดเดียวมาขี่ตัวนี้เนี่ย
เพิ่มราคา
โอ้โหสนุกกว่าเยอะใช่
เพิ่มตังค์นิดนึง นะครับ ในส่วนของผมเองความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
อ่าฮะ
ฟังไหมครับคนตัวเล็กก็ขี่ได้แล้วนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าคนตัวเล็กจะขี่ไม่ได้
ใช่
คนตัวเล็กอย่างผมหรืออย่างเพื่อนๆเนี้ยขี่ได้นะครับ
ใช่
เท้าเขย่งนิดนึงนะครับเอ่อ จะยังไงดี จริงๆมันยกยก stand งัดตูดได้นะพี่
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวยกให้อ่ะขึ้นไปคล่อมก่อน เดี๋ยวทำให้ดู
นะครับ
จับนะ
นี่
อ่ะ
มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะครับ
ถ้าเกิดจริงๆมันมีทริคง่ายๆถ้าเกิดคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยขึ้นคล่อมแล้วอ่ะถ้าเราเขย่งสองข้างแล้วคิดว่าไม่มั่นคงนะครับขยับก้นมานิดนึงนะครับ
สไลด์ก้น สไลด์ก้น
แล้วก็ลงสามารถลงเต็มเท้าได้นะครับ
ครับ สไลด์ก้นนิดนึงแต่ที่สำคัญเวลาจอด
เนี่ย
อย่าลืมนะครับต้องกำเบรกหน้าไว้เพื่อป้องกันรถไหล
อ่า มือต้องกำเบรกไว้ ล็อกรถไว้นะครับจะได้ไม่ขยับไปข้างหน้า
นะครับ ครับ รถมันจะได้ไม่ขยับนะนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้
ใช่
ได้ได้เห็นกันว่า
อ่าฮะ
วิธีการขี่รถของคนตัวเล็กอะเป็นยังไงคราวนี้มาเรื่อง feeling ของผมอะ เอาตรงๆเลยนะรอบแรกอะ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่า มันแหงอยู่แล้วเพราะมันขี่ออกไปเนี่ยแทร็กมันเปียกเราไม่ได้
รู้อย่างเดียว รถเบา
อืม
กำลังเครื่องมีเบรกดี
อ่าฮะ อืมแต่เราทำอะไรไม่ได้
เราไม่รู้เรื่องเลยเลย เอางี้ท่านั่งผมเองอ่ะผมยังหา position ของตัวเองยังไม่ได้เลย
<laughs> อ่า
นะครับผมยังแบบ โอ้ จะทำยังไงดีเนอก็เอารู้แต่ว่ารถ รถเบารถเบา
อือฮึ
แล้วก็ยางดี
อือฮึ
นะครับคือยางอย่างที่ผมบอกไปคลิปแรกแล้วว่า
อ่า
มันมี compound ยังไงบ้างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับข้างหน้าสอง
ใช่
compound ข้างหลังสาม compound
อ่า
นะครับ
soft medium medium soft อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ นะครับทีเนี้ยพออ่ะนั่งไปผมหา position หาตำแหน่ง
อืม
ผม ผมเขาให้ขี่รอบละสิบห้าทีผมขยับหาอยู่นั่นแหละพี่ หาไปเรื่อยหาไปเรื่อยแต่ว่าก็ยังหาไม่เจอ เรารู้แต่ว่าอ่ะโอเครถรถ grip ได้
อ่า
ในช่วงทางตรงแต่ว่าในช่วงที่ทางโค้งอ่ะ ผมยังหาอะไรไม่ได้เลย ช่วงล่างผมก็ยังหาไม่ได้เพราะว่า track มันเปียกเราไม่อยากจะไป
อืม
fight กับรถมาก
ไปอ่าใช่ไม่งั้นมันจะฝืนอาการทุกอย่าง
นะครับ มาตั้งหลักใหม่รอบสอง
อ่าแล้วเป็นไงครับ
พอรอบสองเนี่ยโอ้โห
อืม
พอเรา พอเรา
หาตำแหน่งได้
หาตำแหน่งได้ปุ๊บ
อ่า
เออเรารู้กำลังเครื่องยนต์
อืม
เรารู้น้ำหนักเบรก
อืม
อย่างที่พี่สารบอกผมเป็นอาการจะแบบพี่สารเลยก็คือใช้ความเร็วมากขึ้น
อ่า
เปิดคันเร่งเร็วมากขึ้น
ใช่ เข้าลึกขึ้น
ยกลึกมากขึ้น
ใช้เบรกหนักขึ้น
ใช่ มันจะเป็นอาการงั้นพอพอเราใช้ได้ใช้สมรรถนะของตัวรถได้อย่างเต็มที่เนี่ย
อืม อืม
เราจะรู้แล้ว feeling รถมันเป็นยังไงอย่างที่บอกไปนะครับคนตัวเล็ก ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปก็คือเราสามารถ
อ่า
grip รถได้แน่น
ใช่
ในช่วงเข้าโค้งหรือช่วงที่เราหมอบ หมอบเงี้ยเงยมากนิดเดียวพี่คือ
แล้วบอกเลยว่าเราไม่ได้รู้สึกฝืนกับน้ำหนักของรถเลย
อ่าใช่
เวลาที่เข้าโค้งนะครับ
ครับ
รถหิ้วเราเข้าไม่ใช่เราไปหิ้วรถเข้านะใช่ไหม
ใช่ครับคือรถมันคุมและ control ได้ง่ายด้วยด้วยตั้งแต่ มุม caster ของเขา
อ่าฮะ
ที่มีการปรับให้มันตั้งชั้นมากขึ้นเพื่อให้รถ
ใช่
สวัสดีครับ
คุมรถได้ง่ายขึ้นและเลี้ยวรถได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
นะครับ
ฮัลโหลครับ
จะเสียงดังทำไมครับเนี่ยฮะ
พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับผมตอนนี้นะครับได้
เอ๊
ก็
เวลา
อ่ะ
สมควรแล้วนะครับเราจะ move ออกจากสนามนะครับเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับขึ้น
เราก็เดี๋ยวมา
เขาไล่เรากลับแล้ว
รถบัสได้เลยครับตอนนี้รถบัส standby รอพี่ๆอยู่แล้ว
อ่า มาสรุปกันสั้นๆแล้วกัน
ครับก็มาสรุป
นะครับ
นะครับ
กันสั้นๆว่า
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเราจะล้อหมุนจากนี้นะครับบ่ายโมงครึ่งครับตอนนี้
โอ้เดี๋ยวสิครับ สรุป
โอเคบ่ายโมงครึ่งครับสิบสามจุดสามศูนย์น
วายแซดเอฟ อาร์เซเว่น
อืม
ครับเราจะ move แล้วนะครับผม
กับราคา สามแสนสามหมื่น
สามแสนสามหมื่น
ครับ
เก้าพันบาทเก้า
สามพันอ่า
เราไป
พันบาท
อ่าเก้าพันบาท
ทานข้าวต่อบนรถได้ครับ
ผมว่าคุ้มค่า
คืออยากบอกเลยว่าใครที่ขับ อาร์ สาม อยู่นะ
ครับ
เอามา turn ปีนมาอีกหน่อยหนึ่งโคตรมันเลยอะตัวเนี้ย <laughs> จริงๆนะครับ
ขี่สนุกครับขี่สนุก
ไม่ผิดหวังแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งฝากไว้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นรถที่ เอ่อ ต้องบอกว่าใช้ทักษะของตัวเองนิดนึงเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเยอะ
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ skill ของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลัตช์เรื่องเบรกเรื่อง
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงคือคำว่าเทคโนโลยีไม่เยอะเนี่ย
อ่า
มันก็เพียงพอ
ต่อเวลา
นะ
พอ
ให้นิด
กับ
สำหรับ
นึงครับ
กับ
คน
ต่อเวลาให้
อ่าการใช้งาน
สำหรับคนที่คนที่อยากจะเอ้ยโชว์โชว์พาของตัวเอง
บ่ายโมงสี่สิบครับบ่ายโมงสี่
อ่าฮะ
มากขึ้น คุมรถให้มากขึ้น
แก๊งรถบัสนะครับเราจะออก
อ่าใช่
นะครับ
เดินทาง
ก็ฝากเอาไว้นี่แหละนี่เป็น
ครับผม
feeling การขับขี่ของ
บ่ายโมงสี่สิบครับบ่ายโมง
ของพวกเราสองคนนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆกัน
ทีมงานครับทีมงานยามาฮ่า
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Stop Bike และ
พี่บอยบอกพี่
ไรเดอร์โฟกัสครับ
Rider Focus แล้วก็ฝากทูฟาด้วยนะครับวันนี้
ด้วยครับบ่ายโมงสี่สิบครับเราจะออกจากเดิน
อ่า
เขามาถือให้เรา
ทางจากที่นี่นะครับ
โอเค
นะครับนะครับก็
เพราะว่าบางคนก็กำลังกิน
แล้วก็
สรุปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต่อเวลาให้ครับต่อเวลาให้ครับ
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าคราวหน้าเผื่อมีโอกาสนะครับอาจจะได้ขี่ใน
ในคลิปหน้า ครับ
track สนามแห้งหรือว่าอาจจะได้ขี่บนถนนเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
ครับผมในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ